Beauté Équilibrée Medical Spa and BEQ Clinic ของเราได้ใช้หลักการรักษาแบบแพทย์องค์รวม อันได้แก่ Anti-Aging Homeopathy Spa Therapy รวบรวมผสานเป็นศาสตร์เดียวกัน เพื่อช่วยในการรักษาในปัญหาแต่ละคนได้ตรงจุดและยั่งยืน เหมือนกับคำพูดที่ว่า Personalized Beauty Solution ซึ่งปัญหาแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ
โปรโมชั่นต้อนรับ Holloween นะคะ Backward Beauty Happy Halloween โปรโมชั่นแรกนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาผิวผื่นแพ้ ปัญหาสิวรูขุมขนกว้างหลุมสิว หรือฝ้ากระจุดด่างดำ รวมไปถึงการเติมวิตามินเพื่อผิวขาวกระจ่างใส สิบ ครั้งราคาเพียง เก้าพันแปดร้อย บาท แถมฟรีอีกหนึ่งครั้งค่ะ โปรโมชั่นที่สองนะคะสำหรับท่านที่ต้องการสลายไขมัน กระชับรูปร่าง เพิ่มขนาดหน้าอกและการปรับสมดุลของร่างกายนะคะ ราคา สิบ ครั้ง หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท แถมฟรีอีกหนึ่งครั้งเช่นกันค่ะ และโปรโมชั่นที่สามนะคะ โปรโมชั่นเหมาเหมาแบบไม่จำกัดสำหรับท่านที่ต้องการปรับรูปหน้าให้เรียวกระชับนะคะ ด้วยโบท็อกซ์ฟิลเลอร์สลายไขมัน หรือร้อยไหม หก มิตินะคะ จากราคาปกติ เก้าหมื่นแปดพัน บาท เหลือเพียง สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ